สวัสดีครับเอ่อเมื่อวานผมดูคลิปเอ่อชัวร์ก่อนแชร์เกี่ยวกับเรื่องน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ว่ามันช่วยลดการเกาะของฝุ่นได้ วันนี้จะมาลองทำดูกับรถนะครับ อันนี้ก็รถผมก็ฝุ่นเยอะแล้วนะ ล้างก่อน เนี่ยแล้วก็เช็ดให้แห้ง ครับตอนนี้ก็จะเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ผสมน้ำ เทลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเคลือบกระจกดูนะครับว่า เราจะทดสอบดูว่ามัน จะป้องกันให้ฝุ่นเกาะช้าลงไหม ผมแบ่งกระจกเป็นสองด้านเลยนะ เดี๋ยวด้านขวาจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เคลือบ จะเคลือบเฉพาะด้านซ้าย ด้านนี้เหมือนกันเคลือบเฉพาะด้านซ้าย แล้วเราก็เช็ดแห้งครับ ครับวันนี้วันที่สิบ เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เวลาตอนนี้ก็คือ เก้าโมงแปดนาทีนะครับทำการเคลือบ น้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ตอนเย็นๆจะมาดูอีกทีว่าฝุ่นมันจะเกาะ ต่างกันไหมระหว่างเคลือบกับไม่เคลือบ นี่ก็วันที่สิบเอ็ดเดือนสี่นะครับข้ามมาหนึ่งวันกับหนึ่งคืนมาดู ดูฝุ่นนะครับว่า อันนี้ด้านที่เราไม่ได้ใช้ น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้ด้านที่เราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ดูแล้วฝุ่นก็มันก็มีเยอะเหมือนกันเท่าๆกันนะ ไม่ดูแล้วไม่เห็นมีความแตกต่างเลย นี่ ผ่านไปหนึ่งวัน ฝุ่นก็เยอะเหมือนเดิม พอๆกัน เพราะฉะนั้นผมว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเอาไว้ ซักผ้าดีกว่าไว้ปรับผ้านุ่มดีกว่า อย่ามาเสีย ของมาใช้ล้างรถเลยมันกัน กันฝุ่นเกาะ ไม่ได้ผลหรอกครับ แต่ก็อีกฮะถ้าเกิดว่าเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มไปใส่ในถังซักผ้านะฮะถังซักผ้ามันจะสกปรกเร็วมากเลย ไม่เท่าไหร่แล้วมันก็จะมีขี้ตะกันขี้อะไรเศษผงดำๆติดติดถัง มันเหมาะสำหรับเอาไว้ซักซักมือครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับจบการทดลอง ครับตอนนี้จะมาลองทดสอบการเกาะน้ำนะครับของการที่ว่าเราเคลือบน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ หลังจากที่เราทดลองแล้วว่ามันก็ไม่กัน ป้องกันฝุ่นที่มาเกาะ ตอนนี้จะลองฉีดน้ำดูครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ไม่ช่วยในการเกาะของน้ำเหมือนกัน น้ำก็ยังเกาะอยู่เหมือนเดิม